สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เฮามาเว้าเรื่องควบคุมเบาหวาน รักษาไตให้มันไตมีดี ไตเฮ็ดงานดีเป็นปกติอยู่ตลอดนะพี่น้อง แล้วก็บำรุงสายตา แล้วที่สำคัญเฮ็ดให้กินข้าวแซ่บพร้อม สี่อย่าง สี่โรคที่เฮารักษา ที่เฮาบำรุงด้วยสมุนไพรแค่โตเดียว ง่ายๆ เองพี่น้อง เบิ่งอีสานบ่เจ้าสิบอกให้ ง่ายนิดเดียว เฮ้อ ของบ้านเฮานี่ พี่น้องไปเก็บสมุนไพรนำกัน เฮ้อ <laughs> อย่าไปหาลักของเขาเด้อ อยู่หน้าบ้านเขาอะ <laughs> ขอเพิ่นก่อน เคยเห็นกันบ่ ต้นหมอน ต้นใบหม่อนน่ะนะ ให้เบิ่งใบมันชัดๆ เด้อ นี่ สมุนไพรดีของเฮามื้อนี้นะครับ เก็บ หลังจากที่เฮาไปเอาของเพิ่นมาแล้ว ขอเพิ่นอยู่ <laughs> นี่นะ ใบหม่อนนะ ใบหม่อน ใบหม่อนบ้านเฮานะพี่น้อง ที่เอาไว้เกลี่ยตัวไหมตัวมีน่ะนะ นี่ละนะครับ บัดที่นี่เบิ่งดีๆ อีสานบ่เจ้ามีสูตรให้เบิ่ง เพื่อโตพี่น้องเองนะครับ เบิ่งดีๆ เบิ่งให้จบคลิป เป็นหยังอีสานบ่เจ้าจั่งมักเฮ็ดอยู่ในป่าวะติ คนมักยากเนาะ เฮ็ดอยู่ในบ้านก็ได้ เตากงเตาแก๊สต้มก็ได้ <laughs> อีสานบ่เจ้าเป็นคนมักยาก มักเฮ็ดเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องนะ เฮาก็สิเอาใบหม่อน ใบที่ประมาณเนี่ยนะครับ ใบกลางอ่อน กลางอ่อน กลางแก่นะพี่น้องนะครับ จะเก้าใบนะ นับไปเลยเก้าใบ นี่เก้าใบนะพี่น้อง เฮาก็สิมาล้างให้สะอาดก่อนเนาะ สิเอาใส่หม้อนะพี่น้อง หม้อหยังก็ได้เด้อ เอาใส่หม้อ นี่เก้าใบ บัดที่นี่ก็เติมน้ำประมาณลิตรหนึ่งถึง 2 ลิตร โดยประมาณก็ประมาณลิตรครึ่งนะ ฟังดีๆ นะ ลิตรหนึ่งถึง 2 ลิตร โดยประมาณก็ลิตรครึ่งก็ได้นะครับ เฮาก็สิตั้งไฟเลย ตั้งหม้อนะ ตั้งใส่เตาเรียบร้อย โอเค 15 ถึง 20 นาทีนะพี่น้อง 15 ถึง 20 นาทีนะครับ ฟังดีๆ เพื่อความเข้าใจเด้อ บรรยากาศดีคักเด้อพี่น้อง <laughs> นั่งอบควันไฟนี่แหละ ให้ก็อูดยุง <laughs> ให้ก็อูดหนู <laughs> วาบ เนี่ยพี่น้อง เฮาสิต้มน้ำเดือดจังสิ ประมาณ 15 ถึง 20 นาทีนะครับ นี่ก็กำลังสิได้ที่นะครับ น้ำเดือดลุๆ นะครับ เฮาได้ที่แล้ว บัดที่นี่เฮาก็สิปรุง วาบ ไป มับ โอ้ สวยงาม นี่อีหล่าตักให้เบิ่งเด้อ ตักขึ้นมา บุฟเฟ่ต์บ้านเฮา นู่น น้ำสีออกเหลือง ออกเขียว ออกใส ออกจังซี่แหละ ใบมอนบ้านเฮาอ่ะพี่น้อง ก็สีจังซี่แหละนะ น้ำสมุนไพรใบหม่อนนะครับ อันนี้บำรุงสายตา บำรุงไต เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บ ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บ ตัวนี้ได้เลยครับนะครับ แล้วก็บำรุงไตให้เป็นปกติ ให้ทำงานได้ปกติ ควบคุมเบาหวานได้ดีเยี่ยมนะ ผู้ใดเป็นควบคุมมันไว้ <laughs> ง่ายบ่พี่น้อง สมุนไพรบ้านเฮาอ่ะ อันเนี้ยจังซี่เลยพี่น้องนะ ดีเลยสำหรับคนพื้นบ้านเฮานะ นี่บ่มีพิษมีภัยกับอีหยังด้วย บ่มีผลกระทบกระทั่งกับ <laughs> เครื่องในของคนเฮาเนาะ <laughs> การกินก็กินก่อนอาหารสามมื้อสามครั้งนะครับ ต่อวัน เช้า เที่ยง แลง เช้า เที่ยง เย็นนะครับ ก่อนอาหารนะครับ กินประมาณถ้วยแก้วกาแฟหนึ่งนะครับ ต่อครั้งนะ ถ้วยกาแฟหนึ่งต่อครั้งนะครับ การกิน พวกเฮาเจ้าข่อยเฮ็ดกันได้นะพี่น้องนะ โตเจ้าของก็เบิ่งเอา แยงเอานะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะ สมุนไพรบ้านเฮามันมีอยู่แล้ว แค่ใบมอนซื่อๆ ไปหาเอาโลด <laughs> หน้าบ้านหน้าสวน ท่งไฮ่ท่งนาผู้ใดก็เอามาโลดนะ การเรียนรู้ภูมิปัญญา การเรียนรู้สมุนไพรก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอแค่กำลังใจ กำลังใจก็แค่กดติดตามกดกระดิ่งเท่านั้นเองพี่น้องนะครับ อีสานบ่เจ้า สวัสดีครับ